วันนี้เรามาทำอะไรคะปริน
เราจะมาทำแซนด์วิชไข่ดาวค่ะ
ทำ แซนด์วิช ดาว
เรามีอุปกรณ์อะไรบ้างคะวันนี้ อันนี้อะไรคะ
มีผักมีผัก
มีผักนะคะและนี่อะไรคะ
มีไข่
ไข่ปูอัด
อันนี้อะไรคะฟุกไข่
ไข่
แล้วก็อะไรคะอันนี้
ปูอัด
ค่ะ แล้วที่สำคัญเราขาดไม่ได้ก็คือ
ขนมปัง
ขนมปังค่ะ ขนมปังของฟาร์มเฮาส์นะคะ ขนมปังใช่ไหมฟุกขนมปังนะคะ แล้วก็เราก็มีน้ำมันพืชใช่ไหมคะน้ำมันพืชสำหรับใช้ทอดไข่กับปูอัดนะคะ
อ่า
อันนี้ไว้ปรุงรสเวลาทานเสร็จซอสนะคะ แล้วก็มีอันนี้ด้วย เป็นการ ติดไหมบุ้ม บุ้ม ติดแล้วนะคะ เดี๋ยวเล่นปิดก่อนก็ได้นะคะ แยกเลย เดี๋ยว
ไหนอะคะจอย ไหนอะคะ
ไม่ต้องช้อนไข่ดาวค่ะ
เอาละคะ
เทน้ำมันนะคะ
ให้น้ำมันร้อนก่อน
น่าจะร้อนแล้วลูก ยืนนั่ง คุกเข่าก็ได้ค่ะ เอาไข่ดาวแบบกรอบนะเทเบาๆนะ <laughs> อ้าว
กลัว
ถอยลองถอยมาไป อ้าว ดูได้นะนี่คุกเข่าได้คุกเข่ายืนอย่างนี้ได้
เดี๋ยวตอบก่อน
ลองมันจะติดนะ มันไม่รู้ติดกระทะนะเอาแบบสุกหรือไม่สุกคะมัดลิน ของมัดลิน
ก็ลินก่อน
เอาแบบตกเอาสุกหน่อยๆนะ เอาบัลลินลุกขึ้นมาค่ะ บัลลินมาเอาไข่ทำไข่นี่ก่อน ยืนค่ะยืนดีกว่า
มันทำไม่เป็น
นี่แหละต้องสอนไงว่าไม่เป็นนี่แหละต้องสอนเอาแค่นี้ได้หรือยังได้แล้วนะเอาจานมา ของบัลลินไม่สุกนะ อ้าว มันติดอันนี้อยู่ของมันยากจังเลย อ้าวเอาคนต่อไป เอาบัลลินนั่งลงค่ะ เอาไม่มาบัลลินถอยหลังไปไม่ขยับมา อ้าวพวกถือ ลุกขึ้นมาเทนี้ยืน เลย เทเบาๆตรงกลาง เอาวาง
วางไหม
ไปวางโน้น พวกมาถือถ่ายรูปพวกตอนทอดไข่สักภาพนึง เดี๋ยวรอแป๊บนึง
ก็ลินเอาไม่ ที่เอา
เดี๋ยวรอก่อนโยฮันมานั่งนี้เตรียมตัว
เดี๋ยวบัลลินไม่ต้องตอก
ปล่อยก่อนบัลลินให้โยฮัน ถ่ายรูปก็ได้ตอนนี้วันนี้เราจะทอดปูอัดนะคะใส่ลงไปเมย์ค่อยๆ ใส่ลงไปทีเดียวเลย หมดเลย
เราขอทำเองไม่ได้ไหม
ใส่หมดเลย ทีเดียวเลย ไม่เดี๋ยวจานมาให้โชว์ไม่พัดค่ะ ให้พอสุกนิดๆให้พอหอมๆพออยาก ผัดแล้วค่ะสวยมาก ระวังไหม้นะคะต้องผัดไปเรื่อยๆเพราะปูอัดมันสุกอยู่แล้วแต่ว่าเราต้องการความหอมนะคะ ได้หรือยังนะอันนี้อย่างเงี้ยเวลาเนี้ย ตัดอย่างนี้ กระทะอยู่ลึกไปหน่อยนะ
น่ากินมากเลย
หอมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะเอ้ย
หอมหรือยังไม่ใช่พลอง <laughs> โอเคอ้าวได้หรือยังเดี๋ยวลองดูเอาค่อยชิมให้ดูชิมค่ะ
พร้อมแล้วค่ะ อยากก็สวย
ดูซิ
อันนี้ค่ะของครูเบน
เดี๋ยวของคุณเบนของคุณ
ตัวไข่แต่ว่าอันนี้ของครูเบนนะคะ
ค่ะเอาจานค่ะขอจานค่ะบัลลิน เอาแม่ตักใส่ค่ะระวังโดนมือฝั่งโน้นนะ มันร้อนนะจ๊ะ เอาให้ซื้อ
เอาแล้วของแม่เมย์ทำหลายอันจัง
ก็ทอดได้ทีเดียวเลยเดี๋ยวเรามาจัดกัน กดหรือยังนับนะ วันนี้นะเราขั้นตอนต่อไป ในเมื่อเราทอดไข่ดาวแล้วทอด อะไรนะนี่ทอดอะไรนะคะ
ปูอาด
ปูอัดแล้วเราก็เตรียมผักมาใช่ไหมเดี๋ยวครูทำให้ดูรอบแรกก่อนนะอันนี้เราเอาผักวางไว้ก่อนนะคะอันแรก แล้วเราก็เอาไข่หยิบไข่มาใส่แล้วก็หยิบปูอัดมาใส่แล้วก็เอาขนมปังประกบ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วหรือเราจะใส่ซอสก่อนก็ได้นะใครจะทำคนแรกคะ
บัลลิน
บัลลินขยับมา
บัลลินก่อน
เร็วอย่าช้านุ่นเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวฝนตกบัลลินขยับไปค่ะ บัลลินบัลลินวางนี่เลยค่ะทำเลยเอาขนมปังนะหยิบขนมปังมา
หืม
ถือไว้ค่ะ
ถือก่อน
วางผักก่อนค่ะคุณนาย
อืม
เอาค่ะผัก ก่อนหยิบไข่ดาวดูด้วยนะเพื่อนๆเดี๋ยวจะได้ทำได้ร้อนไหม นิดนึงหยิบปูอัดค่ะชิ้นหนึ่ง ปูอัดร้อนใช่ไหม แล้วทีนี้ซอสใส่ไหมเอาแม็กกี้เอาแม็กกี้หน่อยค่ะ เดี๋ยวราดแม็กกี้หน่อย จริงๆมันจะต้องมี นี่นิดนึงนะโอเคโอ้โหสวยไหมคะ เอาไก่แกะซอสได้ก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงเอาวาง เดี๋ยวฉีดนะคะนี่สาธิตให้ดูก่อนเราจะมาราดข้างนอกก่อนก็ได้ นี่ไงปุ๊บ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 
คร
น่ากินไหูมเอาไปเล่นเธอก่อน
ครู
น่ากินไหม แบบนี้นะคะนี่คือตัวอย่าง
ครูอยากลด
แล้วก็ประกอบอย่างนี้
ใส่ซอสมะเขือเทศอ่ะ
เสร็จแล้วบัลลินคนต่อไปบัลลินขยับไปทางโน้นถือให้ดีนะคะหกก็คือไม่มา
อ๋อ โอ้ โอ้
ไม่มาทำบัลลินไปนั่งโลมะเขือเทศปลูกก่อนปะ เตรียมตัวนะคะแม่เอาอันนี้ก่อนสิคะเอาปังวางก่อนเอาไข่ อ้าว ผักนิดเดียวเองนะคะคุณเมเมไม่ชอบผักเหรอ เอานั้นใส่ค่ะ
ผักมันกินแล้วอร่อยอ่ะ
เอาใส่ซอสเลยค่ะ ใส่ให้ทั่วค่ะ
แล้วก็ใส่ปูอัด
เอาปูอัดโอ้ลืมใส่ปูอัดก่อนนะไม่เป็น เอาซอสอ่ะ ให้ทั่ว โอ้ยน่าทานไหมคะ ต่อไปโชว์ผลงานให้ครูเบนดูหน่อยเยี่ยมไหมคะ แล้วเอาขนมปัง ป๊อปกบลงไปอ้าวถอยหลังไป ฟุกมา
ลาฟุกอยากกินและดู
ไข่ค่ะ
ไข่
ไข่ใหญ่ของลูก เอาปูอัดเดี๋ยวให้ใส่ปูอัด มีการเลือกปูอัดด้วยนะวางตรงกลางอ่ะราด
แม็กกี้
ไม่เอาจี้นะปุ๊กเข้ามาปุ๊กกี้
นะ
อ่ะ เดี๋ยวครูฉีกให้ มือครูก็ลื่นเมเมออกไหมดูดิ ไม่เอากรรไกรมา แข็งอ่ะโอ้
เวลา 10:30 น.
น้องปังค่ะ ปัง
พูดหน่อย
ขอให้คุณครูทุกท่านนำนักเรียนลงมาณสนามบาสเนื่องจากคลินิกจังพีรอน
โชว์หน่อยค่ะ
มาทำการฉีดยาฆ่าเชื้อโควิดค่ะ
เฮ้ย ฉีดยา
เวลา 10:30 น.
ฆ่าโควิด
อ้าวถือ
ขอให้คุณครูทุกท่าน
อ่ะ ถอยหลัง
นำนักเรียนลงมาณสนามบาส
โยฮันมา
เอาคุณหน่อยเก็บไหม
ใส่ตรงนี้ค่ะโยฮัน แล้วก็เอาไข่ดาวมาค่ะสองมือสิคะมือใช้ได้ทั้งสองค่ะเย็บค่ะ วางตรงนี้ แล้วก็ปูอัดค่ะ แล้วก็ใส่ซอสบีบซอส ได้หรือยัง เอาไว้ดีไหม
ไม่มีแล้วเบอร์จะแกะทำไมอะพี่
อันนี้ อ้
จะแกะทำไมอะ
าวต่อไป
จะกินเองเหรอ
เอาโชว์ให้ครูเป็นดูหน่อยเยี่ยมไหม ปิด อ้าว
พี่แต่เดี๋ยวครูเบนไม่มีช้อน
เปิดดูหน่อยดูสิสวยไหม ถ่ายสักรูป อ้าว เดี๋ยวเราได้ทานกันนะคะอันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ